อ่ะถ่ายแล้ว โอเค สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ อยู่กับผมช่อง Sometime อีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามาอยู่ใน ID ของคุณซีนะครับผม ซึ่งคุณซีเนี่ยเล่นเซิร์ฟ 512 นะ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเดียวกับ ID ที่ผมรีวิว MT กิราติน่านะครับตัวนี้นะฮะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มการถ่ายคลิปกัน ผมจะขอโปรโมทเจ้าของ ID ก่อนนะครับ เจ้าของ ID เราจะมีกลุ่มว่านี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ที่ใต้คลิปนะ แล้วก็อาจจะเป็นลิงก์โปรไฟล์ของเจ้าของ ID ด้วยเผื่อใครจะติดต่อเขา เจ้าของ ID นะครับ เป็นแอดมินกลุ่มชื่อว่าซื้อขายแลก ID เกม Pokesaga ROV Free Fire ยินดีต้อนรับงับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไป นี่นะผมก็มีคน Pokesaga เต็มหมดเลยนะ แล้วก็เจ้าของ ID ก็จะชื่อวิตามินซีนะครับ เขาชื่อเล่นว่าซีนะ คุณซี แต่ว่าชื่อเฟซเขาชื่อวิตามินซีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่จ้า มาแล้วนี่ครับวิตามินซี ระวังการโกงกันด้วยนะครับ แล้วก็ระวังเฟซปลอมนะ เผื่อว่ามีคนเขาปลอมเฟซคุณซีนะครับ อ่ะ จบแล้ว เรามาเริ่มการโปรโมทตัวละครเหมือนกันดีกว่า เราจะมารีวิวนั่นแหละ และวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตลบแชทนี้นะ วันนี้นะ เราจะมารีวิว monster ใต้ดินนะครับ กาดอนนั่นเอง นี่เลย ID คุณซีว้า ผมจะต้องบอกก่อนเลยนะว่าบอสกาดอนเนี่ย เป็นตัวอะไรที่โคตรโกงมากเลยทุกคน อ่ะ มันจะโกงยังไงใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกัน let's go โอเค มาถึงแล้วนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกัน โดยคนที่ผมใช้ในการรีวิว monster ใต้ดินเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ผมรีวิว Master กิราติน่าในคลิปที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ปึ๊บ อ่ะ skill ของบอสการ์ดอนเนี่ย skill ดูดนะ มันจะดูด buff ของศัตรูนะครับ เดี๋ยวดูของกิราติน่านะ ไม่ว่าจะเป็น buff โจมตีป้องกัน และมันก็สามารถทะลุโล่ได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองกดดู นี่ครับ ตุ้ม เป็นไง การ์ดอนได้ buff การ์ดอนได้ buff แล้ว จากนั้นนะครับ เมื่อเราใช้ skill 1เนี่ย ที่เป็นการดูด buff เนี่ย เราจะมีหลอด ulti ขึ้นมาเลยนะ หลอด ulti เด้งขึ้นมา แล้วเมื่อผมกดใช้ ultimate นะครับ อ่ะ ทุกคนดูนะ แป๊บนึงนะทุกคนดูปึ๊บแล้วถ้าศัตรูตายเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเราใช้ ultimate ปุ๊บศัตรูตายปั๊บใช่ไหม หลอดบอสเนี่ย หลอดเกตเนี่ยของบอสการ์ดอนเนี่ยก็จะเต็มหลอดนะครับก็คือถ้าบอสการ์ดอนน่ะใช้ skill ดูด buff อ่ะ เกจของบอสการ์ดอนจะเต็มนะเราสามารถใช้ ulti ได้แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ ultimate ในการฆ่าใครฆ่าทีมตรงข้ามหรือว่าเราใช้ skill อื่นเนี่ยฆ่าทีมตรงข้ามสักคนหนึ่งอ่ะเราก็จะได้ ultimate เลยซึ่งเป็นตัวที่โคตรโกงมากเลยนะทุกคน อ่ะ โอเคเดี๋ยว ผมจะทดสอบกับตัวเดียวดูนะครับเอาบอสการ์ดอนไปทดสอบหนึ่งตัวดูเดี๋ยวทุกคนมาดูกัน ปึ๊บมาแล้ว ให้ดูของคร่าวๆของบอสการ์ดอนของคุณซีก่อนนะครับนี่นะก็ยังคงไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะสำหรับ ID เนี่ย ultimate โคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดทีมกันนะครับผมขออนุญาตคุณ ซีด้วยนะครับ ถ้าใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ <laughs> เขียนให้ใหม่นะครับมาอยู่ที่ตัวเดียว ป่ะทุกคนมาดูกันดีกว่านะฮะกับตัว กับตีใครดีนะ ของคุณ ด็อกด็อกแล้วกันนะ มา โอเคมาแล้ว มาทุกคนมาดูกันดีกว่า อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับ skill หนึ่งเนี่ยไว้ดูด buff นะครับ แล้วก็ดูด buff ปุ๊บก็จะสร้างความเสียหายด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเรา ulti เนี่ย ดูนะ อีกทีตายไปแค่หนึ่งตัวนะปกติถ้าตายแค่หนึ่งตัว เราจะยังไม่ได้หลอด ulti นะครับ แต่ว่าเราถ้าเราฆ่าได้เราก็ได้นะครับทีนี้มา skill Z กันดีกว่านะ เรามาดูด buff อีกรอบหนึ่งตุ้ม แล้วก็ใช้ skill นี้ ใช้ได้อีกรอบนะครับถ้าเราฆ่าใครได้แล้ว skill กรงเล็บของเราเนี่ยที่เป็นไร้ธาตุ ถ้าเราฆ่าใครได้เราก็แบบมีโอกาสที่สามารถตีต่อเนื่องได้ด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเกมลืมทำมาหรือเปล่าแต่ว่ามันมีโอกาสตีต่อเนื่องได้ด้วย นี่นะ โอเค อัดไปกี่นาทีแล้วนะเดี๋ยวคลิปมันสั้นไปผมกลัวทุกคนแบบจะดูกันไม่สุดไง แล้วก็ วันที่10เนี่ยวันเนี้ยมีอัปเดตด้วยนะทุกคนตอน 10 โมงถึงบ่าย 3ก็ มีตัวมหาเทพเข้ามาเต็มไปหมดเลย ก็สำหรับบอส monster ใต้ดินนะครับ เราก็เอาไว้เล่นทีมไฟนะ ยืนคู่กับฮีทาแล้วก็การ์ดอนเนี่ยจะเป็นทีมที่ perfect มาก เพราะว่าโฮโอเอาไปทีมบินนะครับ ว่าอ่ะ spoil อีกตัวต่อไปเอาตัวอะไรดีนะ ถ้าฟักทองมาผมจะรีวิว Master ลูเกียต่อนะครับ MT ลูเกียนะ ID นี้น่าจะไม่มีนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิว MT ลูเกียกันนะ ถ้ากิจวงล้อมาจริงๆนะทุกคน ถ้ายังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดเข้าร่วมกลุ่มซื้อขายของคุณซีด้วยนะครับ ผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์เลยนะ แล้วก็โปรไฟล์ของคุณซีเนี่ย ผมก็จะแปะไว้ใต้ลิงก์ แล้วก็เขาเป็นคนที่ขายของขาย ID เกมในกลุ่ม One Punch Man เนี่ยนะ One Punch Man กับ Pokesaga ที่แอดมินประมาณ 2 คนเป็นคนสร้างไว้นะ ทุกคนก็ไปซื้อกันได้นะ เขาขายราคาถูกมากเลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่ผมบอกนะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟ 512 กันได้นะครับ โอเค ถ้างั้นก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว